ขอขออนุญาตหนูไม่รู้นะว่าใครส่งมาตอนแรกเห็น <laughs> แป๊บนึง
อะไรวะ
คือ คือถ้าไลฟ์อันนี้จะหามากแต่แบบขอโทษนะพี่ใครที่ส่งมากูเห็นอันนี้เว้ย ห่อฟอยล์มาเฮ้ยห่อห่อแตบแตบอะ
ฮะ
แต่
บับเบิ้ล
เออ
เออ
ห่อมา แล้วอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง อยู่ไอรอนอ นอเหือว่ามึงทอง <laughs> มึงได้ทองหรือเปล่านี่ก็แบบได้ทองเหรอแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงกล้าส่งทองมาแบบตกใจมาก
เปิดมา
ค่อยๆแกะมากมือสั่นไม่เป็นสร้อยที่เขาทำ limited ไงเป็นตัวเจ
อืม
เออน่ารักน่ารักแต่แบบตอนแรกคือตกใจมากแบบมือสั่นแบบ ทุกคนอย่าหาใส่อย่างนี้ดอผมตกใจจริงๆดูดิ
<laughs> บอกกล้ารับเด้อ
บอกการรับเด้อ
จริง
บอกการรับเด้อสูขอบคุณมากๆเลย
กูแบบจะรวยแล้ว
รอนอนรอนอน
ไม่เป็นแล้วไอดอล
ไม่เป็นแล้วกะแล้วแบบพรุ่งนี้ลาออกยื่นใบป้าคะหนูขอโทษหนูเจอคนทางที่ดีกว่านี้ หนูว่าหนูเห็นอะไร
เป็น เป็นสิบรอบไม่ได้แล้ว
หนูไม่ไม่เอาแล้วหนูว่า หนูมีหนทางอื่นแล้วป้าแต่ว่าโอ้เปิดโอเค ยังยังต้องทำงานอยู่
เจ้าของสร้อยอยู่ในไลฟ์นี้ไหม
เจ้าของสร้อยอยู่ในร้านนี้ไหมคะขอบคุณมากเลือกแบบแพ็กเกจเรามาแบบพูดถึงคลิปนี้แล้วถามว่าทำไมกันไหมแต่มันจะเป็นการด่าคลิปตัวเองเหรอ
โอ๊ย อ๋อใส่คำว่าทำไมใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพี่ทำตัวอย่างให้ดูแล้วโจบอกนะว่าถูกไหมพี่เข้าใจถูกไหม
ได้ได้
โจมองอาอายทำไม
อ่ะนี่อันนี้เป็นตัวอย่างคำถามที่
จริงเหรอ กูมีทำไมที่อัน
ตัวอย่าง
ถูกต้องเป็นคำถามที่
นี้อันนี้
อืม
ถูกต้อง
ถือไมค์ทำไม
กูสามารถทำได้อย่างนี้เข้ากล้องได้ปะ
จะถามกูนะ มีวะมีวะ
มึงพูดดิ
เฮ้ย
ใส่
เฮ้ยมึงหานกันดิมึงหานมึงหานกัน
หาเลยเหรอ
เออ
โจเก๊กทำไม
แอคทำไม
เออเออกรี
เออ
เคยดูที่พี่เรียกปะ
เคยดู
ที่จำได้โจบอกจะไม่กล้าดู
เคยดูผ่าน
พี่ขนลุกจริงเว้ย แบบไม่ได้ขนลุกแบบด้วยความไม่ดีนะแต่เข้าใจป่ะเวลาแบบ
ๆเรียกน้องตัวเอง
อาอายสวยทำไม
เพื่ออะไร
โจกระโดดทำไม
กูกำลังจะพูดเลยว่ากูกระโดดทำไม
น้ำควันขึ้นทำไม
ใส่ in-ear ทำไม หารนะทุกคนหารหารพลอยจิวด้วย
สองพันกว่าคนอาหารหมดอะ
อย่าแคปลงทวิตเตอร์เยอะเดี๋ยวเขาเห็น เดี๋ยวบอสเห็นขอโทษ
วายจี วายจี
แซวมันก็เป็นกิมมิกในคลิปไงกูไม่พูดเยอะเลย
ทุกอย่างมันส่งให้คลิปนี้เจ็ดสิบล้านวิวเว้ย
จริง ถ้าไม่ทำอ่ะ ไม่ไม่ mass
ขาดอะไรไม่ได้เลยนะแม้กระทั่งเนี่ย
จริง
เห็นหน้าที่แบบ
อะไร
อะไรวะ อุ้ยใช่ใช่ไหม มึงพูดดิ มึงพูดดิ โอ้ยมาเจ็ดคนทำไม
โอ้ยมึงโอ้ยเห็นไหลลูก
ไอ้ไอ้เจ้เตรียมปฐมพยาบาลนะ อุ้มขึ้นหลัง
กูตบเลยตัวหลังหัก
เต็มทวิตเตอร์เลยบอกว่าอย่าเอาไปลงทวิตเตอร์เยอะเดี๋ยวบอสจะเห็น
จริงปะเนี่ย
จริง
หัวว่ากับกูแล้วนะจิว
คือ
แซว
ยังเป็น
อย่าไม่โดนไล่ออก
ยังยังไม่โดนใกล้ละ
เจ๊มึงมาหารกับพวกกูดิ
หาอะไรกูตีป้อมอยู่กูไม่
มาโผล่หน้า
มาโผล่หน้าในไลฟ์ดิ
เกี่ยว กูตีป้อมอยู่กูไม่เกี่ยว
โจจิวกลัวบอสทำไม
อันนี้ต้องตอบปะ
งานการเนาะ งานการเนาะตัว
อนาคตนะสู โควิดเนาะหางานมาได้เนาะ
เออเนาะมาอันกับส่งอันนี้มาสักสักสิบอันเดอร์สู ส่งมาสักสิบอันเดอร์ก็จะได้ไม่ต้องกลัวแล้วหลังจากนี้
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นสิบอันที่ไม่ใช่แบบข้างในนะ เป็นแบบ
ต้องเป็นสีทองเด้อสู
เออสีทองเด้อ
รอดูเทรนทวิต สรุปดูไลฟ์อยู่ไม่ต้องไปถึงทวิตวิดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ย ดึกแล้วก็นอนแล้ว
ลูกสาวเขาดูเปล่า
เฮ้ย